กัดอุ้มอยู่หน้าเราเลยพี่
เออเออพอแท็กมันอะ
เราต้องช่วยมันมันโดนเราเราไล่
ไปทางบ้าน
สแกปหน่อยที่ปั๊มเมืองบนปั๊มเมืองบนสแกปบนปั๊มตะโก้
สองแล้วเนี่ย
ขอคนเทศขอคนเทศ
ขึ้นมาหน่อยดิพี่หา
พี่ตีตามผมอยู่ใช่ไหมพี่ตกอ่ะ
มันเซ็กเซ็กมันเซ็กเซ็กมันเซ็กเซ็ก
ตีแปดนะ
มันเก็บไว้เองนะโจ๊ก
มันตำรวจไม่ไม่เล่นเอาบ้านเลย
เยอะไหมครับ
เยอะไหมต่อ
มายิงตำรวจให้หน่อยดิมายิงตำรวจตีลิงตีลิงพระเจ้าตีลิงพระเจ้ากูโดนสองยางสองยางหลังเพื่อนกูกำลังเล่นทางตรงไม่อยู่
ตก
กินยากันพี่ชายกินยากันกินยากันกินยากันนะพี่
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
พี่ขึ้นรถแล้วขับไปเลยพี่
รอเกี่ยวรอชนเลยรอเกี่ยวรอชนเลย
บ๊อบบ๊อบมาเร็วบ๊อบมาเร็ว
ไปเลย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 พี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แจ้งอะไรบ้าง
ตายิงให้หน่อยตายิงเลย
จุกเต็มเป็นรถป่ะ
ไม่ไม่เกิดไม่เกิดไปเลยไปเลยไปเลย
ไอเดียวศพมันหายเพราะมันแคสว่ะ
ไอ้จุกต้องเปลี่ยนว่ะ
โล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 ใครอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
บ๊อบอยู่ไหนบ๊อบมาบ๊อบมาแล้วเจอ
มันรู้
ไล่กูขับอีกไอ้เหี้ย
เรานะสองคันขับสายนะอยู่หน้าบ้านเราสองคัน
แกอยู่ไหนอะ
เข้าไปในเมืองหนึ่ง
เฮ้ยบ๊อบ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 
เยี่ยมาดิ
คนไปไหนวะเดียว
ตำรวจเยอะ
แล้วมาติ๊กหน่อย
ตำรวจโคตรเยอะเลย
นะตำรวจ
มาติ๊กหน่อยเหลือล้อเดียวเหลือล้อเดียวไหวอยู่ตอนนี้
ร้านกินนะพี่
ไปชิวโอ้ยโอ้ยชนอีกแล้วลวด
จะโดนจับนะ
ไอ้กูโดนจับเหรอ
เพื่อนมันอยู่ร้านกินเยอะ
ผมผม
กูแตกสี่แล้วเนี่ยไอ้บ๊อบ
แต่บอลลงมาดิ
ได้มาได้มาได้มา
ไม่ไม่ไม่
เจอเจอเลเวลก็ได้พี่เปา
เล่นไปเลย
เจออะไรกูจะไม่รอดแล้วเนี่ย
แต่การเล่นยาวเลยเล่นเขาก็ได้แต่การเล่นเขาก็ได้
ช่วยช่วยจุกผู้ดังๆนี่อยู่ไหน
อุโมงค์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 บ้านเรา
เยี่ยนี่มันมีไฟใหญ่ตรง
จะถึงแล้ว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 
เปลี่ยนได้ป่ะพี่พี่พี่มาป่ะ
โมเล
พี่เจ็บไปแล้วมันยิงรถพี่แตกสามหมดแล้วหมดแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอ้าวเราเราไปบังคับไม่ได้แล้วแชท
สองนาทีแค่นั้น
พี่เปาพี่เปาพี่เปาอยู่ไหนพี่
ไปไป
กูแตกหมดแล้ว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 
จะอยู่จะได้ใหญ่ใหญ่เขายิงฟรี
กดเหมือนนอนที่บ้านนะ
ผมโดนผมโดนนะผมโดน
ปั๊มอยู่ตรงปั๊มเนี่ยปากทางปั๊มเนี่ยจุกเอายากัน
กูไม่มียากันกูไม่มียากัน
โอ้โห
ไปทางได้ไปทาง
ไม่เจอเพื่อน
ไปทางได้
ไม่เจอเพื่อน
อยู่โมงแล้ว
ไล่ยิงหมดเลยนะ
มา
ออกมาแล้วแล้วไหนต่อ
ตกแล้วเนี่ยตกแล้ว
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มันไล่ยิงหมดเลยนะเซิร์ฟระวังยางนะ
ไหนอะไรอยู่ไหนอ่ะ
บ๊อบกูน่าจะไม่รอดนะบ๊อบบ๊อบพี่น่าจะไม่รอดนะ
ญาติไล่สองคัน
อะไรนะพี่เปาขออีกรอบนึง
น่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอดโดนโดนตำรวจสามคันยางแตกหมด
เดี๋ยวผมไปรอรับพี่ที่คุกเลยแล้วกันพี่ชาย
ไปทางไหนบ้าง
พี่ยื้อก่อนพี่ยื้อก่อน
เดี๋ยวหน้าร้านใหญ่
ไอเหินเหินหกซุนอ่ะเหินไอหลังเขาหกซุนอ่ะ
ยื้อไปเลยพี่เปาพี่พี่เล่นยื้อไปเลย
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป
ร้านหกซุนดิร้านหกซุนย่ามไล่สองคัน
เอาหลุดได้ปะชิวปะ
เกมละหลุดยากแล้วแหละ
บ้านเก่าเรา
ยากแล้วแหละ
จะไปยิงยางให้อยู่ไหนอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลากขึ้นเขา
ไหน
เอาใครชน
อยู่ตรงบ้านบ้านเก่าเราอ่ะ
หรอนะติ๊กต็อก
ไม่จะโดนคดีหน้า
ได้ชนได้ได้เลยเหรอ
ข่าวฟานเดตลอดลืมลำเลย
บ้านตำรวจเต็มเลยนะตอนเนี้ย
โอ้บ้านเขาไม่ได้
เบสเหรอที่มึงเหินไปใช่ไหม
เข้าบ้านเลย
มึงมึงมึงออก
เข้าเหรอไหนละบาอยู่ไหนต่อ
อยู่พี่เดียวหายเออไอหมู่บ้านไอหมู่บ้านที่อยู่ข้างหัวใจอ่ะ
พอเล่นอยู่นะบ้านบ้านพอเล่นเข้ามาในบ้าน
ได้ก็คาตีแม่งเลย
ต้องหนี แคปเราเรายืนได้สวยนะยืนเกณฑ์เนี่ย
แต่ตำรวจโคตรเยอะเลยนะตอนเนี้ยกลับมาบ้านหน่อยนะใครมือเปล่าอ่ะ
ใครโดนจ้าไล่กีโดนจ้าไล่ที่ไหน
ใช่ครับอยู่ตรงบ้านไอ้บ้านไอ้ตรงหัวใจข้างๆหัวใจเขาเรียกว่าบ้านอะไรวะ
โอเคโอเคโอเคบ้านหรูอ่ะบ้านหรูอ่ะ
ใช่ใช่บ้านหรูบ้านหรูบ้านหรู
ของค่ายทหารยืนละเบสมันหนีไปเลยเพราะว่าฮอแท็กมาแล้วฮอแท็ก
หน้าบ้านเลยนะตอนนี้
กำลังกลับไปบ้านอ่ะบ้านเต็มเลยนะพวกเราอ่ะ
ใช่คนคนที่บ้านก็เยอะอยู่
ย้อนกลับมาเลย
ถ้าถ้าถ้าสมมติได้ตีตำรวจอ่ะพี่ถ้าใครมือไวๆถ้าเราคืนอยู่อ่ะก็ห่อเปเขาไปไว้ในโรงรถโรงรถก็ได้
มาไหม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กูกูใส่กูใส่เกียร์หมาวิ่งอยู่
หน้าบ้าน
โอ้
จากมันก็อยากจะไปตำรวจอ่ะของเราก็เซ็ตไว้เยอะ
เมืองเยอะนะ
กลัวมันไม่ขึ้นเลย
ไอ้บ๊อบอยู่ไหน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 บ๊อบบ๊อบบ๊อบอยู่ไหนบ๊อบ
เกมแล้ว
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ไหนผมอยู่ไหน
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่เปา
ผมผมผมลุง
กูอยู่ไหนกูก็ไม่รู้ตกจีไปกูตกเจอไหนดีกว่าเจอไหนดีกว่าเจอไหนดีกว่า
อยู่ตรงที่แลกเงินบ้านหัวใจ
กูไม่กูไม่ติดคุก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 
วิ่งหนีอยู่ผมวิ่งหนีอยู่
เจอหน้าคุกใช่ปะ
ไปช่วยกินหน่อยบ้านหัวใจ
อยู่ในตลาดมาบ้านหัวใจอ่ะกูมี
มีสามคนนะมีสามคนนะ
ไอ้ตาตรง
มีมี
ร้านค้าร้านที่ครับ
รอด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 
โอ้โหโอ้โหมาแน่
เนี่ยตรงนี้เลยร้านเกมเลย มาที่เมาที่เมาที่ตำรวจมา
พี่กินไหนไหนไหน
แล้วกินยาแล้วกินยาแล้วมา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 
โอ้ยเยี่ยมไปช่วยลุงด้วยไปเยี่ยมแก๊งเลย
กูไกลนานแล้วเจอตำรวจสอง
ไหนถ้าขับสวนเลน
ไหนพี่กิน
ขึ้นมาโคโดมาแล้วนะ
อะไรมาเปล่า
แตกร้อยหนึ่ง
ไหนที่บ้าน เจ เค อ่ะ
เฮ้ยมันปล่อยลุง
ไปครับกำลังไปสองคัน
มันงงมันงงลุงลุงก็
บ๊อบจะไหนบ๊อบบ๊อบจะไหนบ๊อบ
ไม่เจอแล้ว
พี่ชายนะ
หน้าคุกเหรอ
ทำไมมันปล่อยลุงวะ
นึกว่าเราจะมาหรือเปล่า
มันน่าจะได้ยินเสียงวอเรา
งงไอ้เหี้ยมันงงไม่เมื่อกี้มันมีแก๊งอื่นด้วยเว้ยไม่ใช่แก๊งเรา
คิดไปเยอะดิ
มาแล้วมาแล้ว
มันเนี่ย
โดนหน้าคานใจ
ขอมาร์คแล้วโอ้ยไข่ไว้สัตว์
ปอชน
ใครอ่ะ
ม่วงอ่ะรถมันมันม่วงอ่ะ
ตำรวจมาเถอะกาวันมาเมื่อกี้เห็นนะ
เดี๋ยวผมรอช่วยลุง
อยู่
ตอนมาด่วนมาคันเดียวคันเดียว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไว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 
กาวันกระโปกหมามาก
บ๊อบบ๊อบหน้าคุกบ๊อบ
สวยผมไม้สองนะตอนนี้ผมไม้สองนะ
มีอะไรเรียกผมผมพร้อมช่วย
ดาบแล้ว
ไงไม่กี้
เอารถดับแล้วหน้าม่วงนี่หน้าม่วง
ปาเป็นไง
ตอนนี้อยู่ไอ้
มาอยู่หน้าคุกเนี่ย
ได้ไงอ่ะพี่รอดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยแต่กูรอดแล้วไอ้สัตว์
เฮียของจริงจัด
พร้อมกันนะดิจะมาช่วยกินนะลุงโดนด้วยดิ
คันนี้ไม่ใช่
จริงจัด
ไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ต้องห่วง
บ๊อบ
จริงจัดแทงแทงตำรวจแทงตำรวจ
รอป้าต่อดินะ
ถึงป่ะ
นั่งรถผมมีใครอ่ะ
ผมผมผม
กวาดดิ
ญาติมันเยอะจัด
ตำรวจตามอยู่นะนะสกอต
ในเมืองอ่ะ
พี่รอดได้ไงอ่ะ
เข้าไปนะในเมืองอ่ะ
แล้วพี่แตก
ไม่รู้
แตกหมดแล้วไม่ใช่เหรอพี่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้
แบบทีมชาติ
กูไม่ได้มองเลยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย แบบทีมชาติเจอตำรวจสองสามคันเลยยางแตกยางนึงเซิร์
ขออนุญาตยิ้มขออนุญาตยิ้ม โอ ซี นะ
หน่วย
แวะแวะแวะขอสถานที่
ตำรวจ
เอาหน่วย
บ้านเรา
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
อยู่ตรงลูกบอลส้ม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวถึง
ตรงยาวแล้วตรงยาวจะไปแถวนั้นน่ะแถวค่ายทหารน่ะ อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ตำรวจเยอะ
หลังบ้านที่อะไรไม่รู้ว่าบ้านใครไม่รู้
ที่ล่าขาวมันเนี่ย
เบสกูจะเกมแล้วเบสที่เดิมนะครับอาตี
สิบยี่สิบคันอ่ะ
ไล่เทละขาวมันอยู่
เฮ้ยผมรถผมรถอยู่บ้านไอเขาอินเวย์เลยพี่ช่วยหน่อยได้ปะ
ไปหลังตึกแดง
พ่อค้าขายของนิดนึงใช่ครับมันมันมามันมาพักผ่อนไงมันไม่ต้องแบบคิดเยอะไงอยู่ที่นู่นมันคิดเยอะไอ้ตอนก็คงคิดเหมือนกันนะไอ้ตอนมันก็แบบมีความสุขอะใช่ปะล่ะ น้องๆมันชีตมันดีด้วย
เออแล้ว
น้องๆมันชีตดีด้วย
มันตายอยู่ตรงนี้มันตายอยู่ที่ล่าขาวอ่ะ
น้องๆมันก็ดูแลตอนดีอยู่แล้วไง
พี่พี่พี่มาปวดมาปวดสามปีล่างให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ดีกว่าเออแล้วตาไม่หาแล้ว
ตำรวจเต็มเลย
เออละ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 
เย้
สวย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  ไอ้เหี้ยเพราะกูเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบ๊อบ
จริงพี่
กูแตกสี่อ่ะ
ทับเออเออผมงงอะ
กูแตกสี่แล้วกูรอดมาได้อ่ะ ไปคิดเอาแล้วกันว่ะ
แตกสี่แบบเกมนะ
เออ
เจอเพื่อนมันเจอตำรวจ
ไปสภาดิ
พี่ใช้อมอะไรอยู่ก็แบบ
แขกใจแขกมากใช่ใช่มันเป็นแขกไง
พระมหาบังตาหรือเปล่าเนี่ย
กูมาแล้ว
พี่ชายผม
ร้านอาหารอ่ะ
เฮ้ยเพราะกูเลยเนี่ย
แลมโบ
มองพี่อยู่อยู่แล้ว
อีโวใครวะ
เออขับล้อแตกรอดได้ไงวะกูยังงงอยู่เลยอ่ะ
ข้างล่าง